จะได้รับชมวิดีโอวิธีคิดทางธุรกิจที่แตกต่างกัน โดยเราจะเปิดเผยความสำเร็จในการทำธุรกิจยุคใหม่ เรามาดูชีวิตของชายสองคนนี้กันว่าเขาแตกต่างกันอย่างไร และคุณจะเลือกใช้ชีวิตแบบไหน เนี่ยนายสมควร เช่าพื้นที่เปิดร้าน ความหวังเป็นเถ้าแก่น้อย ขายคนในพื้นที่ ส่วนเนี่ยนายสำรวย เปิดร้านค้าแฟรนไชส์ออนไลน์ มีโอกาสขายคนทั่วประเทศ นายสมควร เกาะกระแส AEC สั่งสินค้ามากมาย หวังกำไร นายสำรวย ท่องโลกออนไลน์ สรรหาสินค้าที่เป็นที่นิยม และขายดี นายสมควร ขายของได้เงินมา จ่ายค่าเช่าร้าน ค่าตกแต่งร้าน ค่าสต็อกสินค้า ค่าจ้างลูกจ้าง ค่าไฟ ส่วนนายสำรวย จ่ายค่าเช่าร้านแฟรนไชส์ออนไลน์ นายสมควรเปิดร้านทุกวันไม่มีวันหยุดเช้ายันค่ำเฝ้าร้าน ส่วนสำรวย เปิดร้านทุกวัน เปิด 24 ชั่วโมง ตรวจสอบร้านผ่านคอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน จากที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ ร้านสมควร เจออุทกภัย น้ำท่วม สินค้าจมน้ำ ปิดร้าน ขาดรายได้ ส่วนสำรวยเจอช่องทางทางธุรกิจเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส ขายเรือยาง ชุดกันน้ำ เสื้อชูชีพ ผ่านออนไลน์ หลังน้ำลด สมควรหมดตัวเป็นหนี้กลุ่มสำรวย เป็นเศรษฐีในโลกออนไลน์ ต้องการความสำเร็จแบบสำรวย